รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้เรามาดูนะคะ มาลาเรียนั้นก็ยังถือว่าเป็นปัญหาของโลกอยู่นะคะ โดยแต่ละปีจะมีผู้เสียชีวิตกว่า 600,000 คนทั่วโลกค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ไทยได้เดินหน้าพัฒนายาต้านมาลาเรีย P218 ตัวแรกของไทย และคาดว่าไม่เกิน 2 ปีจะขอขึ้นทะเบียนยาได้ค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้ร่วมกับพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ พัฒนายาต้านมาลาเรียที่ได้ผลต่อเชื้อดื้อยาที่เรียกว่าแอนตี้โฟเลต จนได้เป็นยาต้านมาลาเรียต้นแบบ P218 ขึ้นนะคะ โดยถือว่าเป็นยาต้านมาลาเรียตัวแรกที่มาจากการคิดค้นและพัฒนาของคนไทยแบบครบวงจรค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะพัฒนาจนสามารถจดทะเบียนตำรับยาในรูปแบบของยากิน เพื่อให้ประเทศกำลังพัฒนาได้มีโอกาสเข้าถึงยาต้านมาลาเรียที่มีคุณภาพในราคาถูกได้นะคะ เข้าถึงผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ยังยากจนได้ค่ะ